อ่ะทีมชาติอังกฤษชุดนี้นะครับขวัญใจมหาชน
อ่า
ความว่าพวกเขาขนดาวดังนะครับใช้คำว่าดาวดัง
ดาวดังซูเปอร์สตาร์นะ
ค่าตัวร้อยล้านพันล้านนะครับก็
ว่าที่บัลลังก์ดอ
โอ้
โอ้นักเตะว่าที่บัลลงดอร์
แล้วก็ นักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกดาว
นักเตะยอด
เออ
รุ่งพรีเมียร์ลีก
เยี่ยมดาวรุ่ง
คือ match winner ทุกตัวแทบจะแบบสิบเอ็ด
คือพวก ใช่ครับ
มัน
สิบเอ็ดเทพจากสิบเอ็ดทีมเลยได้ไหม
ใช่ครับ
เออ
ผมเรียกอย่างนี้เลยโอ้โหแต่ละตัวเทพมาก
แม้กระทั่งตัวสำรองที่
เป็น
ใช่ครับ
นั่งอยู่ข้างสนาม
เต็มไปหมด
นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นระดับเทพๆทั้งนั้นของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ครับ
แต่ เหมือนเหมือนพ่อครัวทำอาหารไม่เป็น
โอ้โห
อ่า มีมีเครื่องปรุง
อืม
มีทุกอย่างที่ดีพร้อม
มีวัตถุดิบที่ดี
อ่ามีวัตถุดิบที่ดีแต่ไม่สามารถทำให้มันอร่อยได้
มีวัตถุดิบอ่า
นะครับก็ ก็มันไม่น่ายืดเยื้อถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับถ้าเอาแบบ
ใช่ครับ
ดูจากดูจากด้วยชื่อชั้นผู้เล่นนะ
ใช่ครับ
ใช่
แต่ถ้าไปดูในดูในสนามนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่
คุณโต
ไม่มีอะไรผิดคาดอะนะครับดูจากไม่ไม่น่าจะมีอะไรผิดคาดสมควรแล้วด้วยที่ต้องโดนก่อน
ตึงๆอ่ะ ใช่ครับ
นะครับหลังจากที่เล่นบอลเหยาะแหยะบอลเคาะไปเคาะมานะครับทีมชาติอังกฤษชุดนี้ไม่มีแบบแผนในการเข้าทำนะครับรวมไปถึง สไตล์การเล่นนะครับต้องบอกน่าเบื่อตั้งแต่เกมแรกของทัวร์นาเมนต์เลยนะครับมาก็เชื่อว่าน่าจะมีหลายคนหลับไปละแต่เกมเมื่อคืนที่ผ่านมา
ก็ดูสนุกอยู่นะลุงโต
ก็ก็ได้อยู่
ดูสนุก
ดูสนุกอยู่
ได้อยู่ ได้อยู่
แต่
คือระบบแผนมันเดาได้เลยนะว่าจะเปลี่ยนตัวใครอะผมผม
เออ อืม
ใช่
สามารถจิ้มเลยเดี๋ยวมึงเปลี่ยนตัวนี้ตัวนี้คือแต่เมื่อคืนอะ
ใช่
ค่อนข้างแหวกนิดนึงนะค่อนข้าง
อ่า
แต่ว่าต้องชมสสโลวาเกียไหมจังหวะน้อยมากนะที่โอกาสที่จะได้ประตูแต่ว่าทำประตูได้
แหวกนิดนึง ใช่
ใช่
จังหวะลูกนั้นโอ้โหโดนเตะนะโดนเตะข้างหลังแต่ว่ายังยิง
ครับ
ใช่
ได้เลยลูกนั้น
ใช่คือบุกขึ้นมาน้อยครั้งแต่ว่าทำได้นี่
สุดยอดเลย ใช่
ใช่
คือฟุตบอลนะครับตัดสินกันที่ประตูเท่านั้น
อืม
ลูกกลม
นอกนั้นก็ผมก็เห็นพวกเขาลงไปตั้งรับสิบเอ็ดคน
ๆใช่
ลงไปแล้วไม่ได้ลงแบบลงแบบครึ่งสนามลงไปสุดอ่ะ
โอ้ลงนู่น
คือ
เออ
เขตโทษเลยลุงโต
รูปเกมเหมือนเหมือนเหมือนเจอเบลเยียมเลยผมนึกไป
อืม
ใช่
เกมที่เขาเอาชนะเบลเยียมเกมแรกได้
พอนำปุ๊บก็
ก็ต้องอย่างนั้นแหละด้วยความที่เขาเป็น
ลงรับ
ใช่
ทีมเล็กกว่าชื่อชั้นชื่อชั้นด้อย
ใช่ครับ
อืม
กว่ามันก็ต้องอย่าง
ใช่ครับ
จะจะไปเปิดสู้ก็ไม่ได้ยากนะ
นั้นแหละ
ใช่ครับ
แต่
อืม
ก็คือใช้
อังกฤษเนี่ย
โอ้โห
ทั้งเกมเนี่ยตกตรงกรอบอยู่สองทีนะ
เออ
ใช่
คือจังหวะดีแคนไลท์ที่แม่งเกือบเข้า
ชนเสาใช่ไหม
ใช่ครับชนเสาลูกนั้นลูกนั้นเฮแล้วแต่มันไม่เข้านะ
เออแล้วก็จังหวะ ใช่
แต่ว่าเคนก็หลายลูกเหมือนกันนะ
ครับ เคนก็
ใช่ครับ
โอ้โห
ทิ้งขว้าง
แต่ไม่ตรงกรอบเลยนะเคนอ่ะ
เออ
ใช่ครับก็ค่ำคืนที่ผ่านมาต้องบอกผิดหวังนะครับผิดหวังเล็กน้อยสำหรับทีมชาติอังกฤษพวกเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับด้วยขุมกำลังถ้าเอาแบบตรงๆอ่ะประวัติศาสตร์การเจอกันมาเขาไม่เคยแพ้
อืม
ใช่
นะ
อืม
ครับ
ครับว่าเขาไม่เคยแพ้กับสโลวาเกียไม่เคยแพ้เลยนะครับสุดท้ายก็ ชนะได้ก็จริงแต่มันยืดเยื้อไปถึงสองชั่วโมง
ไม่ ไม่แพ้ไม่แพ้ในเวลาเก้าสิบนาที
ใช่ครับไม่แพ้ในเวลาเก้าสิบนาทีนะครับส่วนสโลวาเกียก็เกือบเกือบเข้ารอบได้นะครับเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์สุดท้าย
เออ ครับ โอ้โหเห็นเห็นรูปนี้แล้วบอกว่ายังไงซื้อซื้อภาษาหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ซึบาสะนะครับซึบาสะนะครับเจ้าตัวคลั่งไคล้เหลือเกินคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย
โอ้โห อืม
นะครับก็ตีลังกายิงเข้าไปฟาดเข้าไปยังกระตะก้อนะครับยิงอย่างสวย
นาทีสุดท้ายเลยเนี่ยผมนั่งดูมันก็โอ้โ
เก้าสิบบวกห้าอีกนาทีนึงอ่ะ
เก้าสิบอีกนาที
ห
อีก
ไม่
เออ
นาทีนึงอ่ะ
ถึงเลยไม่ถึง
เออ
คือต้องผมชมตั้งแต่คายวอลเกอร์ทุ่มเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
ลูกเนี้ยผมก็ตอนแรกพูดเล่นๆอ่ะวอลเกอร์ทุ่มไปทุ่มไปเดี๋ยวไป
เออ
ทุ่มไป
ให้ข้างในหม่งเอาทุ่มไกลๆเอา
เออ โอ้
นั่นน่ะสองสามคนที่เล่นอยู่
เออ
อืม
นะครับ
ไม่น่าเชื่อมาเกเฮียหม่งชงมาผม
ดูดิ
ใช่ครับ
จำได้แล้วโอ้โหจูดแม่งเตะกา
มงเสยมาแล้วจุดแล้วมันยิงยากถ้าจะพักอกแล้วยิงก็ยังไงก็ต้องโดนบล็อก
โอ้โห
ใช่ครับ
ก็ต้องยิงอย่างนี้แหละถูกแล้ว
มัน มันใช่เลย
คือแต่แต่
มันมันมันต้อง <laughs> เออ
พอมาดู
หรือว่ามัน
หลังหลังเกมเขาได้เขาเขาได้ man of the match ไหม
ใช่ Man of the Match
จะน่าน่าจะได้นะ
ใช่แล้วก็
ใช่ครับ
เออ
โอ้โหอังกฤษสื่ออังกฤษอวยแบบเต็มยศเลยอ่ะ
โอ้ โอ้ไม่อวยได้ไง
เพราะว่าลุ้นบัลลงดอร์เฮียโอ้โหผมผมงงเลยอวยจูดเต็มยศเลยอ่ะ
<laughs> เออ อืม
อวยเกิน
แต่แต่ส่วนตัวผมว่าก่อนก่อนที่มันจะมาถึงเกมเนี่ยผม
และ
ผมมองจูดมันอีโก้เยอะไปหน่อยนะสำหรับ
อี
ใช่
ผมอ่ะ
เออ
คือความมุ่งมั่นกับอีโก้มันเป็นเส้นบางๆที่กั้นอยู่นะ
ใช่
ก็ความว่าเจ้าตัวดังไวไง
แต่จูดเนี่ยไม่ ใช่ด้วยความที่
นะครับดังแต่สิบเจ็ดสิบแปดอะดังดังไว
คุณเป็นเดอะแบกเรอัลมาดริดเลยอ่ะ
ใช่แล้วคุณก็เป็นทุกอย่างของเรอัลมาดริดนะครับพอเวลามารวมในทีมชาติซึ่งมันเป็นทีมชาติที่มีแต่สตาร์มองไปทางไหนก็
ใช่ครับ
อ่าใช่
เต็มไปหมดอ่ะเออคุณจะมาเออคุณจะมาทำใหญ่กว่าเขามันไม่ได้ไง
เพื่อนร่วมทีมก็
คือมันมีข่าวหนึ่งก่อนก่อนเกมตัวเกมเกมที่แล้วนะ
อ่า
อืม
คือนักอ่านปากอะเขาอ่านปากจูดแบบอารมณ์แบบว่าเฮ้ย
อืม
มึงไม่ส่งให้ไม่ไม่ส่งมาไม่ส่งมาอะไรเงี้ยไม่ส่งมา
<laughs> เออ เออ
อะไรเงี้ยเขาอ่านแต่เขาไม่ได้พูดภาษาไทยนะเขาพูดภาษาอังกฤษนะไม่ต้องมา
คล้ายๆคล้ายคล้าย อ่า
อืม
ชงนะ
คล้ายๆเขามั่นใจในความสามารถเฉพาะตัวตัวเอง
ใช่เขาก็ มันเป็นไอ้มุ่งมั่นกับอีโก้มันเป็นเส้นเส้นบางๆจริงนะ
อืม อ่าเส้นบาง
ใช่
คนแม่งเผลอตัวเองอ่ะ
ใช่
จบเลยนะถ้าคุณมีอีโก้เมื่อไหร่เนี่ยคุณจบเลยนะ
ดังไวนะครับนี่คือคนดังไวพอดังไวปุ๊บมีทุกอย่างไวมันก็ประมาณนี้
ๆโอ้คอมเมนต์อะไรเมื่อกี้เนี่ย
อ่ามีคอมเมนต์ด้วย
คุณโต
มีคอมเมนต์เป็นว่าอะไรเอ่ย
ไม้
<laughs> เออ
อ๋อครับครับครับตามนั้นนะครับก็
เออ
เออ
อังกฤษนะครับครับคืนที่ผ่านมาก็หลุดเข้าไปรอบแปดทีมจนได้
ใช่เอ้ยแต่มัน
ถึงแม้จะเหนื่อยหน่อย
มันมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ที่ที่ถอดถอด
อ่า
ถอดข้างหน้า
อ๋อเปลี่ยน
ใช่
ถอด
ตัวนะ
ครับ
ถอดทริปเปีย
เปลี่ยนตัวจังหวะอ่
จังหวะการเปลี่ยนตัว
ร์ออกอ่ะทริปเปียร์
าเออ
นะครับ
ออกแล้วพาวเมอร์ลงอ่ะ
อ่
ใช่ครับ
แล้วก็ดึงซาก้ามาเล่นแบ็
า
ดึงซาก้านะ
กอ่ะ
อืม
ครับซึ่งตอนแรกเจ้าตัวบอกจะไม่เล่นนะ
เออ
โอ้โห
ก็ยังไงก็ต้องเล่นนะครับเพื่อทีมนะครับก็ลงมาแล้วเล่นดีด้วยนะ
ใช่ เล่นดี
เล่นดีด้วยนะ
คนชมคนชมเยอะ
อ่าเล่นแบ็กซ้ายก็จริงแต่เอาเรื่องนะบุกดีนะ
ใช่ครับ
นะครับก็ ในส่วนของซาก้านะครับพวกเขา
คือ ก่อนหน้านี้เขาก็เป็นแบ็คมาก่อนแหละ
ก่อนหน้านี้ครับ ใช่ครับเป็นแบ็กมาก่อน
แบ็คมาก่อนใช่ไหม
แจ้งเกิดจากตำแหน่งแบ็กมาก่อนนี่แหละนะครับแล้วก็มาเล่นทางปีกขวานะครับตอนนี้ก็ดึงกลับมาอีกทีนึงก็ยังเล่นได้
ใช่ แจ้ง
ไม่
นะ
แจ้งเกิดที่ไหนคุณตัว
ซก
แจ้งเกิดแจ้งเกิดอำเภอ
อ๋อ
อ๋อ <laughs> โอ้ย
ชงขนาดนี้แล้ว
เออเกือบเล่นไม่ทัน
อืม
เอาเมื่อกี้คุณฟิลว่าไง
เออเมื่อกี้เนี่ยโอ้ว่าจะว่าอะไรแล้ววะ
อ้าวลืมอีกที่ลืม
ตาลืมเลย
เออเมื่อกี้หัวเราะอำเภอเลยเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ย เขาบอก
ไม่น่าโยงให้เลย
หลุดเลยหลุดเลย
เขาบอกคนไอ้นั่นใหญ่จะขี้ลืม
อ่า
เมื่อกี้ผมพูดอะไรนะ
<laughs> เอ้ย
ลอกลอก
ก็ ครับก็ตามนั้นเลยนะครับเราก็เมื่อคืนค่ำคืนที่ผ่านมาต้องบอกเกเรโซเกตใช้นักเตะมั่ว
หัว
มั่วตำแหน่ง
ก็เหมือนมีเฟอร์รารี่เฟอร์รารี่ในมือที่แต่คน
เหมือนเฟอร์รารี่ในมือแต่แต่เอาไปขับเป็น
ขับแค่สี่
บี เอ็ม เอ็กซ์ อ่ะ
จริงไหมจริงๆนะลูโตคือไล่ตั้งแต่โกเลยอะ
เออ
พิกฟอร์ดนี่ก็เป็นเดอะแบกของเอเวอร์ตันไหม
ใช่
วอลเกอร์นี่ก็เป็นกัปตันแมนซิตี้
โอ้
ใช่
หรือทริปเปียก็อาจจะเจ็บหน่อยแต่ก็
ก็ถือบอกทุกคนมีชื่อหมดอะดัง
อืม
คือ
หมดแหละนะครับ
ไล่ทุกตำแหน่งอะแม่งคือดีหมดไง
บิ๊กฟอร์ดก็มีจังหวะหนึ่งนะออกมาทำไมเกือบโดนนะโดน
คือ
เกือบโดนสองศูนย์
นะ
เหวอ
เหมือนกัน
เออ
เหวอเหวอวิ่งกลับไป
จังหวะ
เออ
เกือบไม่ทันน่ะ
จังหวะฟรีคิกแล้วจูดอ่ะมันเขี่ยมาใช่
โอ้นิดเดียวนะ
ใช่
ไหมผมจำเออใช่
ใช่
ไม่รู้โดนตัดได้อ่ะ
มัน มันจังหวะเล่นเร็วกันหรือเปล่าจังหวะนั้นแล้วมันไม่เข้าใจกันแล้วเกือบโดน
ใช่โดนตัดเกือบโดน เกือบโดนนะครับเมื่อคืนก็โหมั่วเหลือเกินในเรื่องของตัวนักเตะใช้ลงผิดตำแหน่ง
คือ
อืม
นะครับ ก็ตั้งแต่เอลิเบเช่เอชี่นะครับที่ว่าส่งลงมาเอเซ่เออ
ใช่ เอเซ่เอเซ่
เอเซ่เอเซ่
ส่งลงมานะครับ เอามายืนเป็นแบ็กซ้ายซะงั้น
อ่า
ใช่
แล้วก็ดันซาก้าไปขวาอีกแล้ว
ไปขวาอีก
อืม <laughs> ไปไปได้หมดเลยเออ
คือถอดถอดโฟเดนออกเอาอีวานโทนี่
เออ
เออไอแวนโทนี่ลง
ลงคือ
แต่อีวานโทนี่ลงมาก็พักบอลได้ดีนะจังหวะเรียก
มา
ใช่ใช่
ฟาวล์ได้หลายจังหวะมาก
เขาเขาเป็นสไตล์นั้นอยู่แล้วตัวเก็บบอลตัวเก็บบอลตัว
อืม อ่า
ไม่แต่
บังบอล
แมตช์ที่แมตช์เนี้ยควรจะเป็นเปิดใส่อะเพราะว่า
อืม
สโลสโลวาเกียเขาเล่นรับแหละ
ใช่
ใช่
ควรจะเปิดใส่ดันไม่เอาเทนลงอันนี้อันนี้ไม่ได้
เออเออเนี่ย
คือ
ว่าผมแฟนลิเวอร์พูลนะแต่ผมคิดว่าเทนน่ะตัว
คือด้วยผู้เล่นน่ะนะครับ
เออ
คอร์สเข้าไปดีอ่ะ
คือด้วยผู้เล่นน่ะ
ลูกลูก set piece ลูกตั้งเตะนะ
ใช่
จะบุกใส่แบบเอาสามสี่ลูกก็ยังทำได้
ใช่
อืม
ใช่ถ้าคุณเปลี่ยนดี
นะครับเพราะผู้เล่นของอังกฤษแต่ละคนก็รู้ๆกันอยู่
อืม
นะครับก็สุดท้ายก็ทำได้แค่นี้นะครับแล้วก็เป็นเคนยิงได้นะครับช่วงต่อเวลาไป
ๆใช่ครับ
นะครับก็เรียบร้อยครับ สองหนึ่ง อังกฤษเข้าไป
โอ้แต่ว่า
โดยรอบแปดทีมสุดท้ายเขาจะเข้าไปเจอกับสวิตเซอร์แลนด์
เข้าไปเจอสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์นะงานยากไหมลุงโตะ
ยาก
ยากใช่ไหม
ผมผมว่า
<laughs> ถ้าเล่นแบบนี้
<laughs> อ่า
เล่นอย่างนี้
ยากทุกเกม
ยากเลยใช่ไหม
ยากทุกเกม
แต่ดีดีกว่าเจออิตาลีหน่อยนึงผมว่า
อืม โอ้มัน
เออ
อังกฤษอะแพ้ทางอิตาลีนะสำหรับ
เออ
อ่า
ผมอะ
เออ
เจอกันทีไรมันมันเหมือนเป็นบอลแพ้ทางอิตาลีอะมันช้าเกม
อืม
ใช่
ช้ากับเกมโยนอะถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนเกมช้ากับเกมโยนอะ
ครับ
คือพอมาเจอสวิตก็ค่อนข้างดีอะ
อืม
คือฝั่งล่างคุณอะแม่งใสสุดแล้วอังกฤษ
อืม
ใช่
เออฟัง
ถ้าคุณผ่านสโลวาเกียไม่ได้ก็โอ้โหไม่ไม่รู้
ไม่รู้พูดยังไงแล้ว
โอ้
จะพูดยังไงแล้วนะ
นะครับเพราะว่าฟัง
น่าน่าจะมีแข่งแข็งอีกน่าจะมีเนเธอร์แลนด์หรือเปล่าอีกหนึ่งทีมใช่ไหม
ใช่ครับมีฮอลแลนด์รอเจอกับเอ่อตอนเจออะไรเจอโรมาเนีย
เออ
อาโรมาเนีย
ป่ะ
โรมาเนีย
เอ่อ
ครับใช่
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
พรุ่งนี้
อืม
อยู่อยู่ฝั่งเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าจะเตะรู้สึกว่าเตะวันพรุ่งนี้ป่ะอ่าพรุ่งนี้
ฝั่ง อยู่ฝั่งเดียวกัน พรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับ
แต่ว่าอังกฤษอย่าเพิ่งไปคาดหวังนะติงแชมป์แต่โอ้ไม่รู้ว่าติงแชมป์หรือเปล่า
นะครับ อังกฤษจะเพิ่งไม่หวังเลยถ้าเล่นฟอร์มแบบนี้นะเจออะไรก็เหนื่อย
อืม เนี่ย
เชื่อไหมผมมาพูดตั้งแต่ก่อนเตะเองนะว่าใครแม่งยกให้อังกฤษเป็นเต็งแชมป์วะคือ
จริงๆ
ไม่รู้ว่า
ผมข้องใจมากเลย
เข้าใจว่าเข้าใจว่าที่ยกให้เป็นเต็งแชมป์เพราะอยู่สายไม่ยากไง
ก่อนก่อนที่
อืม
อยู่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 ฝั่งไม่ตั้งแต่กลุ่มด้วยตั้งแต่อยู่ในกลุ่ม
อ่ะในกลุ่มอ่ะ เออตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มอ่ะเออ
ไม่
ตั้งแต่มารอบแปดทีม
คืออ๋อเขามองไว้แล้วว่า
เออ
สิบหกทีม
อังกฤษจะจบที่หนึ่ง
อืมอืม
ใช่ครับคือฝั่งของอังกฤษมันไม่ยาก
ใช่
อ่าอิตาลีเจ๋งๆก็ล่วงไปแล้วเห็นไหมตอนนี้เหลือสวิตเซอร์แลนด์อย่างเงี้ย
ใช่ครับ คือ
นะครับเดี๋ยวก็รอดูว่าเกมพรุ่งนี้ฮอลแลนด์จะหลุดเข้ามาได้ไหมนะครับก็ประมาณ
ถ้าจะ ถ้าจะเป็นเต็งแชมป์เนี่ยบุญวาสนาต้องมีด้วยนะลุงโตนะ
แต่เนี่ยบุญมันมีวาสนามันมีละ
ใช่
เออ
แล้วมันก็จะมีเนี่ย
แต่ก็ไม่แน่นะบางทีมที่เล่นแบบนี้
อืม
เหมือนฟุตบอลยูโรปีสองพันสิบหกหรือเปล่าที่ที่กรีซ
สิบหกไหมโปรตุเกสใช่ไหมกรีซเหรอ
ที่กรีซเป็นแชมป์อ่ะ
สองพันสี่เลย
ก็เล่นเออ
สอง
ลุงโต
เออ
โอ้สองสิบหก
โอ้โหนานมาก
ก็เล่นก็เล่นก็เล่นชนะเกมมาลูกอ่ะ
อ่า
ใช่ครับแล้วก็
ใช่
ชนะเกมละประตูประตูประตู
คือรอบแบ่งกลุ่มเสมอด้วยซ้ำ
ใช่
เออ
เดนมาร์ก ปีเก้าสองไม่ชนะใครสักเกมเลยนะ
เห็นไหม
เออเหมือนเหมือนโปรตุเกสไงรอบรอบคัดเลือกก็เสมอสามเกม
เสมอ
ใช่
อืม
เออปีที่ได้แชมป์สองพันสิบหก
ทีมมันจะ
อ๋อเหมือน
เออ
เป็นแชมป์มัน
กัน
ใช่
ก็บางทีอาจจะมี moment แบบนี้แหละ
ใช่คือ
อืม
ใช่ครับมันจะมีแบบว่าคือลูกบาปลูกผีจับยัดอะไรอย่าง
จ้า
เออ
อย่างเมื่อคืนนะนะสมควรตกรอบ
เงี้ย ใช่ครับมันไม่ไม่สมควรเลยอะผีจับยัดยังไงก็
ใช่
คือก่อน
ยังไงก็ต้องตกรอบอ่ะ
ก่อนเกมแฟนอังกฤษนี่เขาเตรียมหมอนกับผ้าห่มไปแล้วนะคือกะหลับในสนามแล้ว
ใช่ครับ โอ
โอ้โ
แต่พอ
้
ห
โดนนำนี่โอ้โห
ลุงโต๊ะเมื่อคืนแปดสิบกว่าหลับหลับแล้วมั้ง
กัดฟันกัดฟันกัดฟันใหญ่เลยกัดฟันใหญ่เลยมันว่าตาย
ได้ยินว่าเกมแรกหรือเกมสองที่ลุงโต๊ะดูอังกฤษหลับเลยเหรอเกมแรกอะหลับ
เกมแรกอ่ะ โกนของเลยอ่ะ
โอ้โห
สามเกมอ่ะไม่ทันดีนะมันไม่ไปเตะตีสองมันเตะตีห้าไอตีห้าทุ่ม
เออ อืม
เป็นยาง่วงนอนอย่างดี
เออ
อืม
ยานอนหลับใช่ไหม
ยานอนหลับเลยนะครับเจอไปรอบต่อไปสิบหกทีมสุดท้ายเจอสวิตเซอร์แลนด์
ใช่ ก็ ใช่สุดท้ายก็เขาเขาอะไรนะคว้า
แปดทีมแปดทีมสุดท้าย
Man of the Match แหละ
คว้า Man of
อืม
แต่ว่าหลังเกมคนอวยเยอะมากเลยนะเท่าที่ผมเห็น
the Match นะครับ อย่าไปอวยเยอะนะครับจูดทำไม่มีฟุตบอลมาเล่นกันสิบเอ็ดคนไง
เดี๋ยว
ผมกลัว
เออ
คือคือเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเขาพาอังกฤษเข้าชิงหรือเป็นแชมป์ได้มีโอกาสได้บรรลงดอนะอะไรเงี้ย
โอ
คือผมม้องว่า
ย
อวยเยอะเอ้า
ถามถามถามว่ามันต้องทำให้ได้ก่อนน่ะ
มันมันมีเออต้องทำให้ได้ก่อนเพราะว่าเพราะว่า
ใช่ คือเอาจริงๆกับผมว่าดีแคนไลท์แม่งเล่นดีสุดแล้วเมื่อคืนอ่ะสำหรับผม
ใช่
ใช่
อ่ะใช่ไหม
ครับ
ไลไลท์ดีอยู่ไล
ไลดี
อ่าผมว่าดี
เพราะว่าจูดจูดก็ต่ำกว่ามาตรฐานนะเมื่อคืนเนี่ยต่ำมากต่ำมากเมื่อ
ใช่
ใช่
คืนเนี่ย
คือคือกะว่าต้องเปลี่ยน
ยังไม่มีบอลก็
ใช่
แล้วอ่ะ
ไม่มีประโยชน์อะนะ
ใช่
ถูกต้อง
ครับ